สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพอใจจะมาอ่านหนังสือที่คุณครูให้มาอ่านนะ จอ อึ จึ
โอ้ย สระอะไรนี่
สระอึ
สระอะ
สระอะ จอ อะ จะ ทอ อะ ทะ ชอ อะ ชะ ตอ อะ ตะ
อันนี้สระ
อา หอ อา หา ขอ อา ขา งอ อา งา ปอ อา ปา
อันนี้สระอะไรคะ
สระ
อิ
อิ นอ อิ นิ ปอ อิ ปิ หอ อิ หิ ทอ อิ ทิ
โอเค อันนี้สระ อี
อี ลอ อี ลี พอ อี
ผอ
ผอ อี ผี ปอ อี ปี ตอ อี ตี ลอ
อันนี้สระอะไรคะ สระเอะ
สระเอะ รอ เอะ เลอะ
เลอะ
เลอะ ทอ เอะ
ถอ
ถอ เอะ เถอะ
จอ เอะ
เจอะ บอ เอะ เบอะ
สระ อือ
อือ
ถอ
ทอ
ถอ
ขอ
ถอ
ถอ ถอ อือ เถอ ฮอ อือ ฮือ คอ อือ คือ สอ อือ สือ
โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
เว้ย